การบันทึกเสียงเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ค่ะ การบันทึกเสียงเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์นะคะ ในบางครั้งการบันทึกเสียงของเราในขณะที่ทำการบันทึกหน้าจอภาพ อาจมีบางประโยคที่เราต้องการขาดหายไป เราอยากอัดเสียงเข้าไปเพิ่มนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ โดยเตรียมไมโครโฟนดีๆให้พร้อม จากนั้นไปที่เมนูบาร์นะคะ แล้วคลิกปุ่มไอคอน Audio ค่ะ ต่อจากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Record Audio ขึ้นมานะคะ โดยมีรายละเอียด ดังต่อไปนี้นะคะ This Slide ใช้สำหรับเลือกว่าจะทำการบันทึกเสียงใส่สไลด์ใด โดยสามารถกำหนดได้ว่าจะทำการบันทึกเสียงเข้าไปที่สไลด์ใดสไลด์หนึ่ง บันทึกเสียงเข้าไปทั้งโปรเจกต์ หรือบันทึกเสียงจากสไลด์หนึ่งถึงสไลด์หนึ่ง เราสามารถเลือกได้โดยการคลิกที่ Drop List ที่ปรากฏขึ้นมานะคะ ปุ่มบันทึกเสียงนะคะ จะใช้บันทึกเสียงค่ะ ปุ่มหยุดจะใช้หยุดเสียงค่ะ ปุ่ม Play จะใช้เล่นเสียงค่ะ ปุ่ม Edit Audio จะใช้แก้ไขไฟล์เสียงต่างๆนะคะ และปุ่ม Setting เป็นการกำหนดเงื่อนไขต่างๆของไฟล์เสียง เมื่อเราได้ใช้งานจะพบกับหน้าต่าง Audio Setting นะคะ เมื่อเราได้เตรียมไมโครโฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้น เราเพียงแต่คลิกปุ่มบันทึก เราก็สามารถพูดตามสคริปต์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ในการอ่านสคริปต์นั้นทาง Adobe Captivate ยังสามารถให้เราเขียนสคริปต์ได้ด้วย โดยในส่วนของ Caption and Slide Note เพื่อที่ใช้เขียนสคริปต์ที่ต้องการบันทึกค่ะ เมื่อเราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเพียงแต่คลิกปุ่มหยุด เพื่อทำการหยุดบันทึกเสียง และคลิกที่ปุ่มเล่นไฟล์เสียง เพื่อฟังเสียงเราได้บันทึกไปแล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์เสียงที่เราต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งค่ะ และยังสามารถนำไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้นี้นำไปใช้กับสไลด์งานต่างๆ ได้ทุกสไลด์ในโปรเจกต์ของเราอีกด้วยนะคะ